ถอยกระเป๋ามาใหม่
นี่คือสภาพของคนที่แพ้เสียงในหัวนะครับ
ได้กระเป๋าใบใหม่จาก Topology นะฮะ
รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่น Flat Sacoche Large นะครับ
ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ เพราะว่าวิ่งไปหลายช็อปเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้มาจากที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ใบใหม่ไม่มีแล้วครับ อันนี้ขอตัวโชว์เลยทรงแบนครับสำหรับเอาไปทำงานนะครับ
เป็นรุ่น
เพราะว่ามีช่องใหญ่สำหรับใส่โน้ตบุ๊ก 13 นิ้วได้นะครับแบนอย่างนี้อย่าดูถูกนะครับ
เห็นแบนๆ
เพราะว่ามีช่องเก็บของเยอะมาก นี่มีสายของ Topology อยู่ก็เลยเอามาใส่ดูครับ ก็เป็น crossbody ได้เท่ๆเลยไปทำงานนะครับอยากพิสูจน์ครับ
นี่ก็เลยอยาก
ขอ challenge หน่อย เฮ้ยใบนี้มันจะจุได้ขนาดไหนปรากฏว่า โอ้โห จุมาก มีทั้งช่องเสียบดินสอปากกาอะไรด้วยของเยอะแล้วนะครับ
อันนี้ว่า
แต่ว่าจริงๆมันยังสามารถใส่ได้อีกนะ แต่ว่าถ้าเกิดยิ่งใส่มากก็จะยิ่งตัวป่องออกมานะฮะ ตรงที่เปิดตรงนี้ก็จะมีกระดุมแป๊ก2อันครับ ก็เอาไว้งับไว้นี่ก็ใส่ตุ๊กตาห้อยได้เต็มที่เลยครับ เพราะว่ามีตัวที่ไว้สำหรับให้ห้อยอุปกรณ์อะไรเยอะมากนะครับ
อันนี้ลองเป็นสาย
puffer แบบสั้นนะครับ เป็นผ้าเดียวกันเลยครับที่ได้มาอันนี้มนุษย์ออฟฟิศที่อยาก
สายนักเรียนสาย
chic chic cool cool ไปทำงานนะฮะ อย่าพลาดเลยนะครับ ไปที่ Topology ทุกสาขาเลย แต่ตอนนี้ของใกล้จะหมดแล้วนะครับ รีบไปดูนะฮะ